สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมา สาธิตวิธีการใช้แผ่นรองตัดนะครับผม อันนี้จะเป็นแผ่นรองตัดนะครับ วิธีการใช้งานแผ่นรองตัดนะครับ ผมก็ให้นำฟิล์มนะครับ แผ่นใหญ่มานะครับผม วิธีการวางก็ให้วางเสมอ เส้นเห็นไหมครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ให้วางชิดแผ่นรองไปเลย นะครับ นะครับ ให้เรียบสนิทนะครับ โอเค แล้วก็เรามาดูวิธีการใส่นะครับ ในตัวเครื่องนะครับผมก็คือ ดึงคันโยกด้านหลังลง นะครับ ใส่ฟิล์มนะครับ ให้เสมอกับตัวบาร์นะครับ ตัวนี้ นะฮะ เห็นไหมครับ จัดตำแหน่งฟิล์มนะครับ ให้เสมอ นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ของการใช้งานแผ่นรองตัดนะครับ มีประโยชน์ยังไงหนึ่งนะครับผมก็คือช่วยยึดติดฟิล์ม แล้วก็ช่วยให้ฟิล์มอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ เวลาเราสั่งงานในการตัดฟิล์มนะครับ เวลาจบงานมานะครับ หนึ่ง ฟิล์มขาดแน่นอนนะครับ จะไม่มีการฟิล์มจะไม่ขาดนะครับ สอง ตัวเส้นที่ตัดนะครับ จะมาบรรจบกัน เพราะว่าปัญหาที่เกิดนะครับ เวลาตัดฟิล์มแผ่นใหญ่ๆ หรือว่าฟิล์มของ iPad เนี่ย ปัญหาที่เกิดส่วนใหญ่เลย ก็คือเวลาสั่งตัดไปปุ๊บ ฟิล์มมันจะ เลื่อนหลุดจากตำแหน่งนะครับ แล้วเวลาเส้นมาบรรจบกัน มันจะไม่จบนะครับ มันจะเกินกันบ้าง ไม่ติดกันบ้าง ทำให้ฟิล์มอ่ะมันไม่ขาด เพราะฉะนั้นชิ้นงานเราก็จะเสียไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาใช้ตัวแผ่นรองตัดเนี่ย ฟิล์มเวลาจบงานนะครับ ลายเส้นที่มาบรรจบกัน เพราะว่าตัวแผ่นรองตัดเนี่ยมันช่วยยึดฟิล์ม แล้วก็ทำให้ฟิล์มอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเวลาสั่งตัดไปนะครับทำให้ชิ้นงานออกมาสวยนะครับ จบงานได้นะครับ แต่นี้ วิธีการเก็บรักษาตัวแผ่นรองตัดนะครับผมเมื่อเวลาเราตัดฟิล์มเสร็จแล้วนะครับ เวลาลอกฟิล์มออกมา ซึ่งตัวนี้มันเป็นกาวนะครับผมก็ ให้ใช้แผ่นกระดาษนะครับ ที่ติดมาทีแรกนะครับ แปะกลับไปไว้เหมือนเดิม หรือถ้าแผ่นกระดาษตัวนี้หายก็ให้ใช้ฟิล์มนี่แหละครับ ที่เราตัดออกไปแล้วเนี่ย แปะไว้ เวลาเราจะมาใช้งานในครั้งต่อไปก็ลอกตัวนี้ออกแล้วเอาฟิล์มแผ่นใหม่มาติดนะครับผมมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของแผ่นรองตัดได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีฝุ่น นะครับ มาจับเยอะๆเนี่ย นะมันจะมันก็จะทำให้ ตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยไม่ยึดติดมันก็ทำให้ใช้งานไม่ได้นะครับ อายุการใช้งานก็จะขึ้นอยู่กับการเก็บรักษานะครับ ถ้าเราเก็บรักษาดีนะครับพอตัดเสร็จแล้วหาแผ่นฟิล์มมาแปะไว้ทุกครั้งหลังเลิกใช้งานเนี่ยมันก็จะใช้งานได้นานมากนะครับ ใช้ได้ได้ตลอดเลยจนกว่ากาวมันจะหมดนะครับ ก็คืออายุการใช้งานของแผ่นรองตัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเก็บรักษาเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่เข้าใจ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์หรือว่า inbox มาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ